มื้อนี้แม่เพิ่นส่งหน่อไม้แห้งมาให้เนาะค่ะ ก็เลยเฮ็ดซุปหน่อไม้มื้อนี้ เพราะว่าอยู่เมืองนอกเนี่ยหน่อไม้มันหากินยาก มันมีแต่หน่อไม้ถุง กะถ้าอยากกินแกงกินหยังก็ต้องซื้อหน่อไม้ขวดมาแกง แต่ว่ามันก็บ่แซ่บเนาะ มันก็ออกส้มๆ แต่ว่าก็พอแก้ขัดได้ อันนี้ก็เพิ่นส่งมาให้หน่อไม้แบบตากแห้งเนาะค่ะ หน่อไม้ตากแห้ง ก่อนเราสิเฮ็ดต้องเอาไปแช่น้ำก่อนเด้อค่ะ ไปแช่น้ำจักชั่วโมงหนึ่งหรือ2ชั่วโมงก่อนสิเฮ็ด แล้วค่อยเอาไปต้ม สิมาซุปหน่อไม้แห้งมื้อนี้ ซุปใส่ปลาทูน่านะคะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่แช่แล้วนะคะ แช่ประมาณ2ชั่วโมง ตอนนี้ก็ล้างเสร็จแล้ว แล้วก็สิเอามาต้มนะคะ เอามาต้มลองเบิ่ง ตอนนี้ก็ต้มมาได้10นาทีแล้วนะคะ อันนี้คือพริกกับต้นหอมที่เอาไปคั่วหรือเอาไปอบนะคะ ใส่ทูน่าลงไป ปรุงรสด้วยผงชูรส ไผบ่กินผงชูรสก็บ่ต้องใส่เนาะค่ะ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาร้าเราเนาะค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ชิมเบิ่ง แล้วก็บักนาวบีบลงไป ถ้าไผมีงาคั่วก็ใส่ลงไปนำเด้อค่ะ งาขาวคั่วก็แซ่บคือกัน ตบท้ายด้วยต้นหอมผักชีหั่นแล้วก็หัวหอม แล้วคนๆเข้ากัน ส่ำนี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ มาเด้อท่าเจ้า เสร็จแล้วเด้อ เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บอยู่บ่ แล้ว